หา role model ผมว่า role model เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็การที่เรามีเป้าหมายแล้วเราเห็นคนที่เขาไปถึงยอดเขานั้นแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเราเรียนรู้จากเขาไม่ว่าจากอ่านหนังสือหรือจากไปเรียนกับเขาหรือว่าพูดคุยขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมว่าน่าจะเป็นเส้นทางหนึ่งที่ช่วยให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันของตัวเองได้
เพราะอะไรต้นถึงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจของตัวเราเอง
อ๋อโอเค คือพอทำมาสัก 5 ปีเนี่ยตอนนั้นอะเราเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยเรื่องของการตลาดออนไลน์มันเริ่มมา Facebook หรือว่าการทำโฆษณาในโซเชียลใช่ไหมครับและ skill ที่เรามีก็คือ skill เกี่ยวกับอาหารเสริม skill เกี่ยวกับการคุยกับลูกค้าฐานลูกค้าผู้สูงอายุอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เราเริ่มมายิง
อืม
ad โฆษณาใน Facebook เริ่มเป็นตัวแทนอาหารเสริมอะไรเงี้ย
อืม
จนทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย demand ลูกค้าคืออะไรสิ่งที่ลูกค้าซื้อเราจริงๆเราซื้ออะไรแน่เขาซื้อ
อืม
product หรือเขาต้องการซื้อการแก้ปัญหาของเขาอะไรเงี้ยครับ
ถ้าพี่จ๊อบจะถามว่าถ้าเกิดสมมติให้ต้นให้คำจำกัดความของอาชีพหรือธุรกิจเราคืออะไร
ธุรกิจที่ผมทำอยู่เนี่ยเกี่ยวกับอาหารเสริมแล้วก็สุขภาพใช่ไหมครับ
อืม
แต่ก็จะถ้าเกิดจะพูดให้มันดูครอบคลุมเนี่ยก็จะเป็นที่ปรึกษาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับอาหารเสริม
อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ
นั่นแสดงว่าไม่ใช่มี product แค่ product เดียว
ใช่ใช่ก็มีดวงตามีข้อเข่ามีบำรุงสมองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออทำไมต้นถึงไปโฟกัสในเรื่องของผู้สูงอายุล่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีฐานลูกค้าตรงนี้มาตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจเครือข่ายจุดหนึ่งพอผมทำมาเรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องของทั้ง 100% ไม่จำเป็นจะต้องให้ทุกคนซื้อสินค้าเราแค่เรารู้ว่ากลุ่มไหนที่เราต้องการเซิร์ฟเขาเราโฟกัสแล้วก็ expert ในแค่กลุ่มนั้นนะผมว่านั่นคือง่ายสุด
พี่ถามด้วยความสงสัยจริงๆเนี่ยของต้นเองเนี่ยอายุยังไม่เยอะเนี่ยแล้วเราไปรู้จักกลุ่มลูกค้าเราวัยสูงอายุยังไงเราก็ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้น
อ่า ครับ ยิง ad ใน Facebook
แค่ยิง ad เฉย
ใช่แล้ว skill ที่เราทำเครือข่ายมาเนี่ยสอนให้เรารู้ว่าเฮ้ยการติดตามลูกค้าคืออะไรการเก็บข้อมูลสถิติคืออะไรอะไรพวกเนี้ยครับผมว่ามันก็คือ
ๆอืม
basic แต่แค่เราเหมือนกับความละเอียดที่เรามีเนี่ยที่เราฝึกมามันก็ทำให้เราติดตามลูกค้าใกล้ชิดจนทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยอุ่นใจที่จะคุยกับเราในช่วงที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายบรรดาสินค้าที่มันมีคนขายเยอะมากลูกค้าเกือบ 100% กลับมาซื้อกับเราไม่ไปซื้อกับตัวแทนคนอื่นผมว่าตรงนี้แหละมันคือความเป็นตัวเราความที่ลูกค้าเขาทัดนะใช่ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขามีปัญหาอะไรเราช่วยแก้ให้เขาได้เราสร้างความอุ่นใจให้เขาได้
จุดแข็งได้ไหม อืม อืม ทำไมอายุขนาดนี้ไม่ไปสนใจธุรกิจเครือข่ายประเภทสินค้าวัยรุ่นวัยทำงานแล้วทำไมถึงไปสนใจกับคนสูงอายุ
อ่า อืมโอเคดีเป็นคำ
ต้นเองก็ยังไม่เคยแก่ขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ดีคือผมมองว่าอย่างนี้ครับสินค้าที่ซื้อด้วยอารมณ์กับสินค้าที่ซื้อด้วยเหตุผลเนี่ยการตัดสินใจและการซื้อซ้ำเนี่ยต่างกัน
อืม
ถ้าถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์เขาก็ไปซื้อยี่ห้ออื่นด้วยอารมณ์เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสินค้าที่มันจำเป็นต้องใช้เนี่ยยังไงเขาก็ต้องกลับมาใช้คือพอเราเจาะกลุ่มคนที่เขามีปัญหาเรื่องดวงตาเรื่องโรคเรื่องข้อเข่าอะไรพวกนี้คือมันเป็น
อื ม อืม
pain ที่เขาอยากจะแก้แล้วผมรู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะ
อืม
คุยกับเขาได้ดีกว่าและอาจจะเป็นเพราะว่าเราเหมือนกับเวลาเราคุยกับลูกค้าเนี่ยเราจะเขาไม่ได้มองว่าเราคือคนขายแต่เราคือมองว่าเฮ้ยถ้าคนนี้เป็นยายเราเป็นพ่อเป็นแม่เราเฮ้ยเรารู้สึกยังไง
อ
อาจจะเป็นเพืราะเรามีค่านิยมเกี่ยวกับครอบครัวอยู่แล้ว
ม
มันเลยอาจจะช่วยให้เราคุยกับผู้ใหญ่ได้ดีแล้วก็มองในมุมว่าเฮ้ยถ้าเราเรียกว่าอะไรอะอย่างเรามองว่าเฮ้ยเราอยากสร้างฝันเพื่อดูแลครอบครัวใช่ไหมครับแต่ว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าสมมติทุกอย่างเราสำเร็จแล้วอะแต่พ่อแม่เราสุขภาพไม่ดีอะอยากไปเที่ยวอยากจะดูแลเขามันก็ทำไม่ได้เต็มที่ถูกไหมผมก็เลยมองกลับกันก็เลยอยากที่จะทำให้เหมือนกับผู้สูงอายุที่เขามีปัญหาสุขภาพอะกลับมาดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคต้อหรือเป็นโรคข้อเข่าอะไรก็แล้วแต่กลับมาฟื้นฟูได้ดี100%
อืม อืม เกี่ยวไหมว่าเราเติบโตมากระยายซึ่งเป็นวัยผู้สูงอายุด้วย
ผมว่ามีส่วนแหละ
อืม
มีส่วนมันทำให้เรา feeling ในการคุยกับผู้ใหญ่ในความแบบรักในครอบครัว
อื เท่าที่ฟังมาเนี่ยต้นจะทำธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายมาเนี่ยมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะแยะมากมายถ้าพี่จ๊อบจะถามว่าถ้าธุรกิจที่เราเคยทำเนี่ย
ครับ อืม
จุดไหนหรือ moment ไหนที่รู้สึกว่าเราภาคภูมิใจกับความสำเร็จอันนี้มากเลยตอนนั้นมันเป็นช่วงไหน
ก็คงเป็นช่วงที่เราสร้าง asset ขึ้นมา อันน่าจะเป็นช่วงตอนอายุ25ตอนนั้นนะที่เราเริ่มมีสินค้าเริ่มแบบทำบริษัทของเราเองเริ่มแบบมีความฝันหลายๆอย่างเริ่มเติมเต็มมากขึ้นเพราะว่าพอ25เนี่ยส่วนมากเพื่อนๆหลายคนคือก็เริ่ม
เริ่มทำงาน
ใช่เริ่มทำงานเริ่มเรียกว่าอะไรต้องสร้างเนื้อสร้างตัวเริ่มออกจาก
อืม
ปีกของพ่อแม่อย่างเต็มตัวแล้วใช่ไหมครับอาจจะเริ่มกลับมาคุยกับเราในมุมประมาณว่าเฮ้ยวันนั้นที่เขาแซวเราว่าเฮ้ยเรามาทำขายตรงอะไรเงี้ยเขาเริ่มกลับมาถามแล้วว่าเฮ้ยมึงทำยังไงมึงผ่านจุดนั้นมายังไงกูจะทำอะไรดีใช่ไหมมันก็ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยขอบคุณตัวเองว่ะที่ณจุดนั้นนะเราไม่ท้อและล้มเลิกไปซะก่อนแต่เราเหมือนกับกัดฟันแล้วก็สู้สู้แบบไม่ถอยอะแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อเนื่องจนเราเริ่มมีธุรกิจจนเราแบบเริ่มมีฐานลูกค้าจนมีลูกค้าซื้อซ้ำจนแบบมีทรัพย์สินที่แบบเฮ้ยเพียงพอที่จะเติมเต็มแล้วก็ตอบโจทย์ความฝันของเราได้
ต้นเคยถามไหมทำไมเพื่อนถึงกลับมาทั้งที่จริงๆว่าเออเราเติบโตเรียนด้วยกันเนี่ยแล้วเธอไปเรียนมหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงเยอะแยะมีอาชีพมั่นคงแต่เรามานั่งทำธุรกิจเครือข่ายและเหตุผลอะไรเพื่อนถึงกลับมายอมรับและกลับมาหาเรา
อืม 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 ผมว่าทุกคนมันก็จะต้องมีความรับผิดชอบในชีวิตตัวเองแล้วมันก็ต้องอาจจะเหมือนกับเริ่มเรียกว่าอะไรตั้งใจกับชีวิตแล้วมันไม่ใช่ช่วงที่แบบว่าเล่นๆหรือว่าไปเรื่อยๆใช่ไหมครับจุดหนึ่งคนเราพอมีแต่งงานมีลูกความคิดมันก็จะอีกแบบหนึ่งมันจะไม่ใช่แค่ว่าทำเพื่อตัวเองแล้วอะไรเงี้ยผมว่ามัน
อืม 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 อืม
ทุกชีวิตก็น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันเขาคงเริ่มกลับมานั่งถามถึงว่าเฮ้ยแล้วเขาจะสร้างเนื้อสร้างตัวยังไงแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่แปลกจากเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมอันนี้พูดถึงความสำเร็จพี่เชื่อนะว่าทุกคนเนี่ยเรามาถึงจุดความสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีความผิดพลาดมันมีจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราย้อนอดีตได้เราอยากจะเข้าไปแก้ไขตรงนี้
เออ ครับ อืม จุดผิดพลาดในชีวิตเราเหรออาจจะเป็นเพราะอย่างนี้นะไม่รู้ว่าข้อดีหรือข้อเสียนะแต่เราจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเรียกอะไรว่าความผิดพลาดสักอย่างคือเราจะมองว่ามันคือสิ่งที่ส่งเรามันคือสิ่งที่สร้างเรามันคือสิ่งที่ทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่เราก็จะเป็นอยู่คือเราจะไม่ค่อยเรียกว่าสิ่งนี้คือความผิดพลาด
อื ม
ไม่ค่อยบอกว่าเฮ้ยเรา fail หรืออะไรเงี้ยแต่เราก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเรากำลังเรียนรู้กับบทเรียนบางอย่างเพื่อที่จะผ่านและพาเราไปสู่จุดที่สูงขึ้นเราชอบมองอย่างนี้ตลอดแต่เราก็พอถอยกลับมามองมากขึ้นนะจุดหนึ่งมันก็ทำให้เราอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นแผลตัวเองคือเนี่ยอาจจะอย่างที่ผมบอกอ่ะคือเราเรียกมันว่าสิ่งที่สร้างเราสิ่งที่ส่งให้เราโตขึ้นใช่ไหมฮะแต่ผมมองว่าเฮ้ยบางครั้งถ้าสมมุติเราเห็นแผลรู้เร็วเนี่ยบางครั้งมันอาจจะทำให้เราไม่ต้องเสียโอกาสแล้วมันก็สามารถที่จะไปได้เลยจุดหนึ่งมันก็เลยทำให้เรามองว่าคนขยันคือเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองส่วนคนฉลาดคือเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่น
อืม อืม อืมอืม
ดีที่สุดคือเราควรต้องเป็นทั้งคนขยันและคนฉลาดสร้างประสบการณ์ตัวเองด้วยเพราะรสชาติที่มันลิ้มรสตัวเองมันต่างจากการฟังประสบการณ์มือสองจากคนอื่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม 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 อืม
แต่บางครั้งประสบการณ์มือสองนี่แหละจากหนังสือหรือจากคนที่เขาประสบความสำเร็จต่างๆนานาเนี่ย
อืม
มันก็จะมาช่วยลดต้นทุนความเสียโอกาสของเราออกไป
อืมอันนี้ถามนิดนึงถ้าเกิดสมมติถ้าเนี่ยคนอย่างวัยเดียวเดียวกันกับเราเนี่ยพี่คิดว่าหลายๆคนยังจมปักกับปัญหาความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีใครสักคนเข้ามาปรึกษาเรื่องตรงนี้เองเนี่ย
ครับ เออ อืม อืม อืม
ต้นจะให้คำแนะนำเขายังไงดี
คนที่อายุเท่ากันเหรอ
วัยเดียวกับเราอย่างนี้
โอเคผมคงแนะนำให้เขาทำในแบบที่ผมทำคือหา role model ผมว่า role model เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็การที่เรามีเป้าหมายแล้วเราเห็นคนที่เขาไปถึงยอดเขานั้นแล้วเนี่ย
อืม อืม
แล้วเราเรียนรู้จากเขาไม่ว่าจากอ่านหนังสือหรือจากไปเรียนกับเขาหรือว่าพูดคุยขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมว่าน่าจะเป็นเส้นทางหนึ่งที่ช่วยให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันของตัวเองได้แล้วผมว่าความสำเร็จมันมีหลายสไตล์มันมีหลายรูปแบบ
อืม อืม
แค่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันต้องชัดก็คือเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ
อืม
และอะไรคือสิ่งที่คนอื่นคาดหวังจากเราเพราะบางครั้งมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม อืม
อันนี้คือฝันของเราเองจริงๆหรือเปล่าถ้าเรารู้และชัดเราก็คิดว่ามันใช่อ่ะ
อืม
เราจะไม่มีข้ออ้างในการที่จะทำมันแต่ถ้าเรายังมีข้ออ้างหรือมีเหตุผลอยู่แสดงว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เป้าหมายหรือความฝันของเราจริงๆอาจจะยังไม่ได้อยากได้มันมากพอ
อืม ใช่ใช่หลายคนบางครั้งอาจจะยังสับสนและยังไม่เข้าใจตรงนั้นจริงๆ
ใช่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 
อืมโอ้อันนี้ถือว่าดีใจแทนนะ
อืม
ว่าต้นเองต้นสามารถเห็นทางเลือกของเราได้ค่อนข้างชัดเจนในวัยที่เด็กมากสำหรับพี่นะ
อืม ครับ
อืม
จริงๆอ่ะจุดหนึ่งพอเรามองย้อนกลับไปเราก็ต้องขอบคุณหลายๆคนหลายๆโอกาสนะที่ผ่านเข้ามารวมถึงแผลด้วยใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็สร้างบทเรียนหรือว่าให้มุมมองอะไรเราอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
คนบางคนเข้ามาเพื่อ สร้างโอกาสให้กับเราคนบางคนเข้ามาเพื่อสร้างปัญญาพัฒนาเรา
อืม
เหมือนกับก็ต้องขอบกลับไปขอบคุณหลายๆคนหลายๆครั้งที่สร้างเรามาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อืมเพราะผมก็มีมุมมองอย่างหนึ่งว่าความสำเร็จที่เราได้มาทุกวันนี้มันไม่ได้แบบว่าจากเราคนเดียวหรอกไม่ทางใดก็ทางอ้อมแหละ
อ่า อืม
ใช่ไหมครับเอาจริงๆอย่างทุกวันนี้การที่เราแบบมีชีวิตความเป็นอยู่ในสังคมที่ดีไม่ต้องมีสงครามมันก็อาจจะเกิดจากการที่เฮ้ยคนในอดีตในสังคมเขาสร้างอะไรมาจนทำให้แบบชีวิตความเป็นอยู่ในประเทศมันสงบมันเรียบง่ายใช่ไหม
อืม
ผมรู้สึกว่าไอ้ความตรงเนี้ยมันคือเป็นก็สิ่งที่เราควรนึกถึง
อื
เหมือนกันในวันที่เราแบบมีชีวิตที่สงบใช่ไหมฮะ
ม อืม
อืม
โอ้ดีจัง